สวัสดีค่ะ Grace จาก Cricut Thailand เดี๋ยววันนี้จะมาแบ่งปันวิธีการใช้ Debossing Tip หรือใบมีดแบบปั๊มนูนปั๊มจมค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะทำโปรเจกต์การ์ดไปด้วยกันค่ะ เปิด Cricut Design Space ขึ้นมาค่ะ ไปที่หน้า Canvas วาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาค่ะ ขนาดประมาณ กว้าง 18 เซนติเมตร ยาว 27 เซนติเมตร เปลี่ยนสีสี่เหลี่ยมเป็นสีที่คุณต้องการได้เลย เพื่อที่จะได้เห็น artwork ของเราชัดๆค่ะ ไปที่คำสั่ง Shape แล้วเลือกเส้นมา 1 เส้นค่ะ เส้นตรงนี้จะเป็นเส้น Scoring นะคะ ปรับขนาดให้เป็น 18 เซนติเมตรค่ะ ลากมาวางตรงกลางของสี่เหลี่ยม คลิกครอบทั้งหมด ไปที่ Align แล้วเลือก Center ค่ะ ขั้นตอนถัดไปไปเลือกภาพกันที่ Images ค่ะ โปรเจกต์นี้ Grace จะใช้คำว่า Butterfly นะคะ เมื่อเราคลิก Add เข้ามา Butterfly ของเราตอนนี้ตรง Operation จะเป็น Basic Cut นะคะ ให้เปลี่ยนเป็น Deboss ค่ะ คลิก Ungroup ให้ภาพแต่ละภาพแยกกันก่อนนะคะ แล้วก็จัดวางปรับสเกลได้เลยว่าอยากให้อยู่ตรงไหนของการ์ด ภาพที่เราเลือกไม่ว่าจะมีกี่ layer นะคะ เมื่อเราคลิกเปลี่ยนเป็น Deboss แล้วจะกลายเป็นสีเดียวกันค่ะ ในโปรเจกต์นี้เพื่อเป็นการให้เห็นชัดของการปั๊มนูนปั๊มจมนะคะ เกรซจะเลือกขึ้นมา1 layer แล้วปรับเป็นปากกาด้วยค่ะ ซึ่งใน layer ของปากกานะคะ จะอยู่ด้านล่าง แล้วก็ layer ของการ Deboss นะคะ จะอยู่ชั้นบนของปากกาอีกทีค่ะ เลือกชิ้นงานทั้งหมดของเราแล้วกด Attach ก่อนที่จะกด Make นะคะ โปรเจกต์นี้ Grace จะทำอยู่บนกระดาษ Medium Cardstock ค่ะ ขนาดประมาณ 216 กรัม แล้วก็จะเปลี่ยนจาก Scrolling Wheel นะคะ เป็น Scrolling Stylus ด้วยค่ะ วิธีการเปลี่ยนหัวใบมีดเป็น Deboss นะคะ ก็แค่เราเปิดเครื่องขึ้นมาค่ะ เปิดตรง Clamp B ออกนะคะ แล้วก็เปลี่ยนจากหัว Five Point Blade ใส่หัว Deboss เข้าไปค่ะ ให้เฟืองนะคะ มันขัดกันอยู่ จากนั้นกด Play ได้เลยค่ะ เครื่องตัด Maker3 ของเรานะคะ จะทำการใช้ Scoring Stylus ก่อนนะคะ เพื่อขีดเส้นตรงกลาง ขีดเสร็จแล้วก็ค่อยเปลี่ยนเป็นหัวปากกาค่ะ และขั้นตอนก่อนสุดท้ายนะคะ ตัว Debossing ก็จะค่อยๆทำการขีดเส้นปั๊มนูนปั๊มจมตามลายที่เราวาดไว้ค่ะ จากวิดีโอนี้ก็จะเห็นอย่างชัดเจนนะคะสำหรับการกดปั๊มลงไปนะคะทำให้รอยที่เป็นปากกาดั้งเดิมเนี่ย เปลี่ยนสีกันเลยทีเดียวค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ การ์ดของเรา เป็นยังไงบ้างคะ ชอบไหมเอ่ย ปากกาและการปั๊มนูนปั๊มจมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วอย่าลืมอ่าน description ด้วยนะคะ